เชื่อไหมคะว่าแรกเริ่มเลยที่เราขับเคลื่อนเรื่องของคุณธรรม ไม่มีโรงเรียนไหนอยากจะร่วมกับเราเลยค่ะ เพราะว่าหลายท่านคิดว่าเรื่องของคุณธรรมเป็นเรื่องที่น่าเบื่อและก็ไม่ท้าทาย แต่ว่าพวกเราทั้งสามคนนะคะ ก็ยังมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนคุณธรรมเรื่อยมาค่ะ จนได้รับการการันตีจากมูลนิธิครูดีของแผ่นดินให้ NPAS Model เป็นนวัตกรรมสร้างคนดีให้แผ่นดินในระดับดีมาก และได้รับโอกาสจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้ไปนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ทำให้โรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมรับฟังให้ความสนใจและเข้าใจขอร่วมเครือข่ายกับพวกเราจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพวกเราแค่ สาม โรงเรียนนะคะ ก็เพิ่มขึ้นเป็น สิบ โรงเรียน สิบเจ็ด โรงเรียน สามสิบสอง โรงเรียน จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ มีโรงเรียนที่ร่วมกับพวกเราถึง สี่สิบสอง โรงเรียนค่ะ พวกเรานะคะ เป็นวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมในเขตพื้นที่การศึกษา ได้เป็นบุคคลต้นแบบด้านคุณธรรมได้ เพราะ NPAS Model ค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า NPAS Model ไม่ใช่โมเดลธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นสุดยอดโมเดลของการสร้างคนดีให้แผ่นดินค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไม NPAS Model ถึงไม่ธรรมดา การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสองก็ดีนะคะ แต่ครูและบุคลากรในโรงเรียนนั้นๆ เป็นแค่ผู้จัดกิจกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ยังขาดการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่ายค่ะ ครูเป็นผู้จัดกิจกรรมและวางแผนงานทุกอย่างให้นักเรียน ดังนั้นพฤติกรรมเชิงบวกที่เกิดขึ้นมันจึงไม่ยั่งยืนค่ะ โรงเรียนในแต่ละโรงเรียนดำเนินกิจกรรมประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่ไม่มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ไม่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนอื่นหรือหน่วยงานอื่นเลย ดังนั้นกลุ่มผู้นำสร้างคนดีให้แผ่นดิน จึงได้ร่วมกันระดมสมองคิดค้นนวัตกรรม NPAS Model มาใช้ในการบริหารจัดการ สร้างกลไกของการมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน สร้างคนดีให้แผ่นดินได้อย่างยั่งยืนค่ะ
การดำเนินการของพวกเรามี สี่ ขั้นค่ะ ขั้นที่ หนึ่ง การสร้างเครือข่าย Network การสร้างเครือข่ายของพวกเรามี สอง รูปแบบค่ะ รูปแบบที่ หนึ่ง คือการสร้างเครือข่ายภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง โดยการให้ครูแกนนำและนักเรียนแกนนำของแต่ละโรงเรียนเข้าอบรมโครงงานคุณธรรม โดยพวกเราทั้งสามคนเป็นวิทยากรให้ความรู้ค่ะรูปแบบที่สองคือการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก เช่น เครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมจังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ ของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน พวกเราได้เป็นโค้ชแม่ไก่ของศูนย์คุณธรรม ในการออกประเมินตรวจเยี่ยม ด้วยกระบวนการโค้ชหน่วยงานที่สองนะคะ เครือข่ายที่สองของพวกเราคือวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย พวกเราทั้งสามคนได้เป็นนักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่ของจังหวัดหนองคาย ในการขับเคลื่อนงานคุณธรรมของจังหวัดหนองคายค่ะ และเครือข่ายที่สามนะคะ เครือข่ายมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน ที่ท่านผู้เชี่ยวชาญได้ให้ข้อเสนอแนะได้ให้คำแนะนำในการพัฒนาปรับปรุงนวัตกรรมของพวกเราให้ดีขึ้นค่ะ สอง การสร้างการมีส่วนร่วม การสร้างการมีส่วนร่วมแต่ละโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จะมาวางแผนออกแบบในการแก้ไขปัญหาด้านพฤติกรรมของนักเรียน โดยทุกคนจะมีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมเสนอแนวทางในการพัฒนานักเรียนค่ะ สาม กิจกรรมความดีด้วยโครงงานคุณธรรม แต่ละโรงเรียนจะไปขับเคลื่อนความดีด้วยการทำโครงงานคุณธรรม จากปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำของแต่ละโรงเรียน เมื่อทุกโรงเรียนมีกิจกรรมที่ดีๆเกิดขึ้น ก็จะสู่ขั้นตอนที่สี่ค่ะ บอกต่อความดีวิถีคุณธรรม แต่ละโรงเรียนมีความดีอะไร ก็จะมาโชว์แชร์เชื่อม โดยสำนักงานเขตพื้นที่ของพวกเราจะจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประจำทุกปี และงานสมัชชาคุณธรรมจังหวัดหนองคาย เครือข่ายของพวกเราได้มาร่วมแสดงนิทรรศการและแชร์ความดีบอกต่อความดีให้กับหน่วยงานอื่นได้รับรู้ค่ะ
NPAS Model เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่พวกเราดำเนินการ และเป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ท่านประธานศูนย์เครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม จังหวัดหนองคายบึงกาฬภายใต้การดูแลของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ท่านได้นำโมเดลของพวกเราไปขับเคลื่อนคุณธรรมระดับจังหวัดทำให้เราเกิดเครือข่ายความดีเพิ่มมากขึ้น เกิดความรักความสามัคคี และได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกท่านคะ NPAS Model นวัตกรรมความดี ไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะ